หยิบหมอดิ โอ้ my god
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
ป้าก็เสียใจเสียใจมากๆเลย วันนั้นนะพอลูกค้าโทรมานะป้าทำอะไรไม่ถูกเลย มันเหมือนกับ มันก็เอ๊ะ อะไรวะ ตัวเองก็ระวังขนาดนี้แล้ว ทำไมต้องมาพลาดได้อะไรอย่างเงี้ย
คือหนูก็อยากเตือนผู้บริโภคค่ะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะ ก็อยากจะให้แบบดูกันดีๆหน่อยว่ามันมีแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะ หยิบหมอดิ โอ้ my god โอ้โหเบ็ดตกปลาค่ะ หยิบหมอดิ โอ้ my god
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
โอ้โหแล้ว ไหนดูดิ เอาวางที่อันนี้ที่ช้อนดึงก็ได้เนี่ย
นี่
โอ้โหเบ็ดตกปลาค่ะ หนูก็ตักทานคำแรกก็ยังไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าตักคำที่สองหนูก็ตักส่วนพุงมาเพราะว่าหนูชอบทานส่วนพุง
อา
ก็เลยตักมาแล้วก็ตักข้าวมาด้วยเนาะแล้วก็กำลังจะเอาเข้าปากแล้วก็เหลือบตาไปเห็นแบบเอ๊ะอะไรแปลกๆมันแบบเป็นเส้นเงาๆหนูก็นึกว่าส่วนตัวคิดในใจก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบ
อา
เครื่องในหรือเปล่าเส้นเลือดปลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็เลยเอาส้อมเขี่ยดูก่อน
ค่ะ อาๆ อา
พอเขี่ยออกมาเสร็จปุ๊บมันเป็นเบ็ดตกปลา
อืมตกใจไหมคะ
หนูก็ตกใจมากแล้วก็รีบบอกเพื่อนนะคะว่าเฮ้ย มันคือเบ็ดตกปลาก็รีบโทรหาร้านเลยค่ะเปิดแอปเลื่อนดูเบอร์แล้วก็โทรหาร้านนะคะก็รีบแจ้งร้านเขาก็บอกว่าหนูก็โทรไปแจ้งเขาค่ะว่า
ค่ะ เขาว่าไง
พี่คะที่ออเดอร์เมื่อกี้ที่หนูโทรไปไอ้ที่หนูสั่งมาค่ะ
ค่ะ
มันมีสิ่งแปลกปลอมในอาหารเขาก็แบบว่าเอ๊ะอะไรหนูก็เลยบอกว่ามันน่าตกใจมากเลยค่ะพี่มันคือเบ็ดตกปลา
อืม อืมๆ
เขาก็แบบเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเขาก็ทำสะอาดดีแล้วนะ
อืม
หนูก็เลยบอกมันน่าน่ะสิคะมันจะเป็นไปได้ยังไงคือพี่ได้ล้างดีหรือเปล่าเงี้ยค่ะ
อาๆแล้วเขาชดใช้ค่าเสียหายให้หรือยังไงไหมคะ
จริงๆเขาจะ คือหมายถึงว่าเขาจะทำมาให้ใหม่อีกรอบค่ะแต่ว่าหนูไม่สะดวกใจแล้วเพราะมันตกใจอยู่แพนิคกินไม่ลงแล้วเขาก็เลยแบบหนูก็เลยอยากให้เขาโอนเงินคืนเขาก็โอนเงินคืนมาแค่จำนวนแกงที่เกิดข้อผิดพลาดอะค่ะ
ค่ะ อาๆ คืน ค่ะ
คือหนูก็อยากเตือนผู้บริโภคค่ะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะ
อืม
ก็อยากจะให้แบบดูกันดีๆหน่อยว่ามันมีแบบนี้เกิดขึ้นอะ
ทุกอย่างที่ซื้อมา ป้าก็คือขอโทษป้าขอโทษวันนั้นป้าก็
พูดเนี่ย อืม
วันที่มีเหตุการณ์นะเขาก็โทรมาหาป้าเลยแหละว่าป้ามันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่นะ
ครับ ครับ ครับ
ป้าก็บอกว่า โอ้ลูกป้าขอโทษนะ
อืม
พอพูดอย่างนี้เสร็จเขาก็บอกว่า ป้าหนูไม่โอเคนะป้าขอโทษอย่างเดียว
อืม
ป้าก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะลูก ป้าก็ความสะอาดป้าเน้นดูที่สุดเลยนะ
อืม
ของที่ป้าเอามาเนี่ยป้าจะทำเองหมดเลย
ครับ
ป้าเน้นความสะอาดมากที่สุดเลยกับข้าวของป้า
อืม
ทีนี้เขาบอกว่า เอายังไงดีป้าเลยบอกว่าเอาใหม่ไหมลูกป้าจะทำให้
อืม
เดี๋ยวให้เขาไปส่ง เขาก็เลยบอกว่าไม่นะป้าหนูยังไม่พร้อม
อืม
ป้าก็เลยว่าถ้างั้นเดี๋ยวป้าโอนตังคืนไปให้นะ
อืม
เขาก็บอกว่าโอเค พอหลังจากนั้นเสร็จก็เขาก็วางหูไปแล้วป้าก็โอนตังไปให้เขา
อืม อืมเท่าไรครับคุณป้า
120 บาทป้าก็เสียใจเสียใจมากๆเลย
อืม
วันนั้นนะพอลูกค้าโทรมานะป้าทำอะไรไม่ถูกเลยมันเหมือนกับ มันก็เอ๊ะอะไรวะตัวเองก็ระวังขนาดนี้แล้ว
มันพลาดได้ไง อืม
ทำไมต้องมาพลาดได้อะไรอย่างเงี้ยทำไม่ถูกเลยวันนั้นทำกับข้าว
อืม
ออเดอร์มา
อืม
หยิบนู่นทำนี่ <laughs> วางนู่นอันนั้นมั่วไปหมดเลย
อืม
มันเหมือนกับว่า อะไรตกใจแล้ว มากๆอ่ะ
อืม
ตกใจมากๆเลยวันนั้นอ่ะ หลังจากนี้ไปว่าก็ทุกอย่าง
อืม
จะแบบดู ให้มันละเอียดขึ้นอ่ะ
อืม
นะ
ครับ
ให้มันดีไปกว่านี้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ ครับ
ก็คือโอเคลูกค้าทุกคนที่สั่งอยู่ทางร้านตอนนี้ก็
อืม
ขอให้แบบว่าไอ้คิดที่ว่าอันนั้นก็คือมันเป็นอุบัติเหตุเนาะ ให้เข้าใจป้าด้วย คือต่อไปป้าก็จะพยายามให้ถึงที่สุดแหละ
ตัวใหญ่นะนั้นอะโอ้โหแล้ว ไหนดูดิ ระวังระวัง อันนี้ที่ของ โอ้โหเบ็ดตกปลาค่ะ